ที่นครราชสีมาจับได้แล้วนะคะคุณผู้ชมชายสองคนที่เมาอาละวาดอยู่ที่ร้านค้าริมทางแล้วก็ที่สำคัญไปทำร้ายร่างกายคนที่ขับขี่รถผ่านไปผ่านมาด้วย เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงหน้าร้านเนื้อย่างเกาหลีในอำเภอเมืองนครราชสีมานี่ชายสองคนเมาคลุ้มคลั่งค่ะไปทำร้ายร่างกายคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาคนเจ็บนี่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะอยู่ๆวิ่งไปต่อยเขา หลังจากนั้นไปดึงหมวกกันน็อกเขาออกแล้วจะทำร้ายร่างกายเขา คนที่อยู่ตรงนั้นงงไปหมดเลยค่ะว่าเฮ้ยไม่ถูกอะไรกันทำไมถึงมามีเรื่องกันบนท้องถนนคนบาดเจ็บบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้รู้จักเขาเลยนะพี่อยู่ๆเขาวิ่งมาเนี่ยมาถีบใส่รถมอเตอร์ไซค์ผมเลย ไม่ใช่มีแค่เหตุการณ์ที่ถีบใส่รถมอเตอร์ไซค์นะคะรถที่ขับขี่ผ่านไปผ่านมานะวิ่งเอาหินไปทุบใส่รถยนต์ที่วิ่งผ่านไปหน้าร้านก็มีเช่นเดียวกันตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วจับตัวได้แล้วนะคะจับคนแรกได้เลยในที่เกิดเหตุก็คือในแจ็คฉายาแจ็คคอปืนอายุ ยี่สิบเก้า ปีอยู่ในอาการมึนเมาสุราพูดจาไม่รู้เรื่องก็เลยเอาตัวไปขังไว้ก่อนที่สภ.เมืองร้อยส่างเมาค่อยสอบปากคำส่วนอีกคนนึงเป็นน้องชายแสบพอกันชื่อเจฉายาเจหน้าลายตอนแรกอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปได้สุดท้ายตามจับได้นะคะที่บ้านพักถูกเอาตัวมาดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายขนาดนี้เบลอหน้าแล้วนะแต่รู้แล้วว่าน่าจะสักมาเต็มหน้าแน่นอน
ลายจริงๆ
หน้าเขียวปัดมาเลยคุณผู้ชมคะ นำตัวทั้งคู่ไปตรวจสารเสพติดเบื้องต้นไม่พบนะก็เลยแจ้งข้อหาเรื่องการมึนเมาแล้วก็ทำร้ายร่างกายประพฤติตนวุ่นวายและนำตัวทั้งสองพี่น้องเจกับแจ็คส่งศาลจังหวัดนครราชสีมาให้ศาลพิพากษารับโทษทางกฎหมายอีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
สอบสวนยังไม่ทราบเหตุนะคะว่าที่พุ่งเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาเพราะอะไร
อืม ถือว่ารวบได้
สั่งก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวสอบสวนใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ จบไปแล้วอีกหนึ่งคดี มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมขาอันนี้เป็นผลพวงจากเรื่องของน้ำท่วมแต่รอบนี้ ประตูไม้สักโบราณอายุกว่าร้อยปีถูกขโมยไป ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพิษเศรษฐกิจ หรือว่ามีใบสั่งมา ใบสั่งหรือเปล่าคุณผู้ชมที่นี่นะคะเป็นศาลเจ้าคุณผู้ชมศาลเจ้า ปุงเถ่ากงปุงเถ่ามาอยู่ภายในโรงเจอำเภอท่าเรือนะคะใกล้กับสำนักงานเทศบาลตำบลท่าเรืออยู่ริมแม่น้ำป่าสักคือประตูเนี้ยประตูไม้สักทองความหนามันประมาณสามนิ้วกว้างหกสิบเซนสูงสองเมตรน้ำหนักกว่าแปดสิบกิโลกรัมเป็นบานประตูที่ติดสลักยึดกับพื้นแล้วก็วงกบเป็นแบบของเก่าแล้วเขาเชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีความชำนาญในการถอดและติดตั้งประตูไม้สักแบบโบราณนี้นะคะเนื่องจากว่าไปดูร่องรอยไม่เจอร่องรอยการงัดแงะอะไรเลยต้องมีความชำนาญจริงๆแล้วศาลเจ้านี้คุณผู้ชมของโบราณอายุกว่าร้อยปีอย่างที่บอกไปถามว่า ทำไมถึงคิดว่าเป็นใบสั่งของโจรหรือเปล่า เขาเล่าให้ฟังค่ะว่าศาลเจ้าแห่งนี้ถูกน้ำจากเขื่อนพระรามหกนะคะเร่งระบายลงมาแล้วก็ท่วมสูงกว่าสามเมตรระหว่างที่ศาลเจ้าถูกน้ำท่วมมีการเก็บพระพุทธรูปแล้วก็เจ้าพ่อโต๊ะไปไว้ขึ้นสู่ที่สูงพ้นน้ำแล้วก็เปิดประตูศาลเจ้าทั้งสองบานเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดแรงกดดันของน้ำพอสองสัปดาห์ปั๊บน้ำลดน้ำแห้งค่ะทางเทศบาลจะเข้ามาทำความสะอาดในศาลเจ้าเอ้าประตูบานศาลเจ้าสองบาน ที่เปิดทิ้งไว้ก่อนหน้านี้หายไปไหน
ค่ะ อ้าว
หายไปเลยนะคะและมีมูลค่าด้วยคุณผู้ชมตอนนี้นะคะตำรวจกำลังติดตามบานประตูกลับคืนมายังจับคนร้ายไม่ได้เกรงว่ากลุ่มคนร้ายจะหวนกลับมาขโมยบานที่เหลืออีกหนึ่งบานหรือไม่
โอ้
ถามว่าจะพัดไปกับน้ำหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้
ถูกต้อง คือมันเป็นไปไม่ได้ มันมีสลักยึดทั้งหัว
ใช
ถูก
ทั้งท้ายป่ระตูอยู่ แล้วเป็นไม้สักหนักขนาดเนี้ย
ใช่มีใบสั่งหรือเปล่าคนที่ชอบสะสมของโบราณหรือไม่
แล้วคิดยังไงเอาประตูศาลเจ้าไปเก็บสะสมเนี่ยนะ
อืมนั่นสิ
อืม
จะมีอะไรตามไปที่บ้านหรือเปล่า
ค่ะ
โอ้
อืม ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทาง Amarin TV HD ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ